สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเลือก pick ออสติน สองพันยี่สิบห้า ใน Stage สอง กันนะ ก็จะเป็นทีมที่ใหญ่ขึ้นมา แปด ทีม แล้วก็ทีมที่เข้ารอบจากก่อนหน้านี้มา แปด ทีมใช่ปะหรือ หก ทีมวะแปดทีมดิ ใช่ ดูสิ เราทายอะไรถูกไปบ้าง รอบก่อนเพื่อความน่าเชื่อถือ ผมทาย Heroic ชนะ สามศูนย์ ถูกแต่ บี แปด ดันเข้ามานะ ตอนแรกผมทายอะไรไป แล้วผมทาย Emperor Imperial แล้วก็ Legacy ตกรอบ สามศูนย์ แต่ Legacy เข้ารอบนะ แล้วก็ Complex ตกรอบว่ะกับ Wildcard ตกรอบ ก็เป็นทายถูกประมาณนี้ มันขึ้นว่าผมได้ สามแต้มเหรอ แล้วผมไม่ได้กล่องอ่ะ มันมันไม่ได้ มันไม่ให้อ่ะ มันต้องซื้อหมดเลย ซึ่งกูไม่ซื้อไปกันต่อ ส่วนทีมอันนี้เวลาคงเหลือในการเลือกอีก เก้า ชั่วโมง โอเค ผมคิดว่าทีมที่จะชนะ สามศูนย์ นะ อันนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัว ผมชอบ FaZe Clan และผมก็ชอบ Falcon เพราะว่ามีมอนซี่กับนิโก้ และอันเนี้ยผมชอบมีเพราะมีซิมเพิลตอนแรกผมชอบอยู่แล้วนะ และซิมเพิลนะผมก็ชอบ แล้วมันก็ชอบเลย ใครไปชอบเลย ตกรอบนะ ตกรอบ เรามาดูจากผลงาน Stage วันก่อน Stage วันใครที่แบบว่ากลับมาแบบฮืดจับเลยนะ ผมจะเอาจากนี้ตรงนี้ ที่แพ้มาสอง แล้วก็เพิ่งกลับมาชนะหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันเนี้ยหนึ่งสองเนี่ยน่าจะชนะหนึ่งแล้วแพ้มาสองแล้วก็ต้องเป็นแพ้สองเพื่อจะได้ เอ้ยต้องชนะเพื่อเข้าสามสองอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีทีม Legacy นะที่ได้เข้าไป ก็มีไทลูที่ได้เข้าไป แล้วก็มีหมีที่ได้เข้าไป อ่ะก็จะเป็นสามทีมนี้ที่ผมจะต้องมาดูว่าใครจะโดน Legacy ไทลูหมี เพราะว่ามันเล่นเยอะแผนมันก็เลยโดนอ่านเยอะ มันก็เลยอาจจะโดนนะ ไทลู ไทลูผมว่าดูดีสุดในจีนละ Legacy กับหมีแล้วกัน ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ส่วนทีมที่จะเข้ารอบ สามหนึ่ง สามสอง เอ้าอันนี้เราไม่สามารถใช้อันนี้ได้อะเฮ้ยโห ถ้าสามศูนย์นี่เราเอาช่วยเราเอานี้ไปไว้นี่นะเนี่ย ไม่เป็นไร เลือกใหม่ ทีมที่จะเข้ารอบ Virtus Pro นี้มีโอกาสเข้ารอบแน่นอน Furia Esports ไม่ต้องสืบ Heroic เป็นทีมที่แผนดี เอ็ม ไอ บี อาร์ มีใครบ้างวะยุคนี้ ไม่รู้ อืม ไทลูเหรอเชียร์ทีมจีนสักทีมไหม ทีมจีนสักทีม เอ็ม แปดสิบ ไม่รู้โลโก้เท่ชอบ บี แปด บี แปด นี้น่าลุ้นนะ เข้ามาแบบชนะ สามศูนย์ ผมบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมาก และนี่ก็คือ pick ที่ผมเลือก สามศูนย์ จะเป็น FaZe Clan แล้วก็ Falcon ตกรอบ ศูนย์สาม จะเป็น ลิน ลินเวอร์ชันกับ Legacy เข้ารอบ หก ทีมจะเป็น Virtus Pro Furia Heroic Tyloo แล้วก็ เอ็ม แปดสิบ แล้วก็ บี แปด ชื่อทีมอะไรก็ไม่รู้ ประมาณนี้หลังจากสถิติรอบก่อนเราพลาดไปแบบ นิดเดียวอะ่ะ บอกเลยว่านิดเดียว ถ้าเกิดกูแม่นขนาดนั้นกูน่าจะเป็นนักพนันที่รวยมาก โอเค เราจะ pick ตามนี้นะ ถ้าใครอยากตามก็สามารถตามกันได้ แต่ก็ลองคิดที่กันดู ลองหาข้อมูลกันดู โอเค ยืนยัน ชิง เรียบร้อยอุ้ยเราได้มัน เราได้โทเค็นเงินว่ะน้อง โทเค็นเราเปลี่ยนสีว่ะน้อง เชี่ยเก็บลูกเก็บไว้ เหลือรับของที่ระลึกหนึ่ง อย่าบอกนะว่า <gasps> เหรียญนี้มันสามารถเอาไปซื้อกล่องตรงนี้ได้ โอ้โห แบบนี้นี่เอง เกละ แต่มันน่าจะเหมือนแบบว่ารอบรอบชิงอะไรเงี้ยมันจะเป็นของแบบกล่องที่ดีกว่านะ เราก็จะเก็บเหรียญนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ตามด้วย เจอกันครับ บายฮะ